ตรงนี้เป็นตัวที่เปิดปิดซันรูฟอยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะดันตรงนี้ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าซันรูฟเปิดละ อ่า นี่นะคะเราสามารถที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ นอนดูดาวหรือว่าชมวิวได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นซันรูฟนะ อากาศข้างนอกก็เย็นสบายนะคะ ตอนนี้อากาศข้างในเย็นสบาย เวลาเราปิดแล้วกดปุ่มเดิมค่ะลูกค้า วันนี้นะคะปุ้ยมาพร้อมกับรถหรูผู้บริหารนะคะ ในราคาเบาเบาแสนเบามากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะที่ปุ้ยนำมารีวิววันนี้เนาะเป็นรถนิสสันนะคะเทียน่านะคะปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ รุ่น เอ็กซ์ วี นะคะ คันนี้นะคะมีซันรูฟนะคะ ใครที่ตามหานะคะ รักแท้ที่มีซันรูฟอยู่ปุ้ยแนะนำคันนี้เลยค่ะลูกค้า เรามาดูในส่วนของด้านหน้าเลยดีกว่า กระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ พร้อมด้วยสัญลักษณ์โลโก้นิสสันนะคะ ส่วนไฟด้านหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านหน้าจะมีตัว park sensor ตัวนี้จอดอยู่นะคะ ลูกค้า พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะคะ เรามาดูในส่วนของล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้า ยางดีนะคะ แล้วก็ดอกยางเต็มนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะลูกค้า ภาษีถึงปี หกสี่ เลยนะคะ ลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคาภาษีไม่ต้องต่อกันเลยนะคะ เทียน่านะคะ ถือว่าเป็นรถหรูผู้บริหาร แล้วก็เป็นรถที่ถือว่า segment ดีนะคะ ที่อยู่ในระดับเก๋งซีดานที่ได้รับความยอดนิยมมากๆนะคะ เขาเด่นในเรื่องที่ว่าช่วงล่างนะคะ นุ่มขับนิ่ม เน้นความเงียบแล้วก็ความสบายค่ะ ลักษณะของกุญแจนะคะ จะเป็นแบบเป็นรูปทรงไข่นะคะ เราสามารถเปิดปิดล็อกนะคะ ประตูนะคะ จากปุ่มนี้เนาะหรือเราสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เรียกว่าระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะค่ะลูกค้า ลองเทสดูเนาะ นี่ค่ะ หรือสามารถใช้ตรงนี้เปิดล็อกก็ได้นะคะ ลักษณะของภายในนะคะของ Nissan Teana คันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าแบบคู่หน้านะคะ ลูกค้า ปรับเดินหน้าได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ปรับถอยหลังได้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สังเกตเนาะ ปรับขึ้นได้ยกสูงได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สังเกตเบาะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีตัวหนุนหลังไฟฟ้าค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นตรงหลังเบาะนะคะ ถ้าเกิดคนที่นั่งจะสัมผัสได้นะคะ รู้สึกว่ามันเป็นที่หนุนหลังไฟฟ้าเราอยู่ อันนี้อำนวยความสะดวกเลยจริงๆนะคะ เราเริ่มจากการสตาร์ทรถก่อนนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกเนาะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะคะ คันนี้นะคะจะมีระบบกันไถลนะคะ ลูกค้า ม่านหลังไฟฟ้าค่ะ Eco นี่ก็เป็นระบบนะคะที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นระบบนะคะเขาเรียกว่าเป็นระบบที่ป้องกันการเปลี่ยนเลนนะคะ การเปลี่ยนเลนเนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าเวลาขับรถอยู่ก่อนที่ลูกค้าจะเปลี่ยนเลนนะคะ ถ้ามีแบบเราข้ามข้ามเลนนะคะ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์เตือนอยู่ว่าเรากำลังจะข้ามเลนแล้ว ซึ่งมันจะ safety ตรงไหนรู้ไหมคะ เวลาลูกค้าเปลี่ยนเลนแล้วเวลารถมีรถสวนมาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเตือนเราให้เราได้รู้ตัวก่อนนะคะ ตรงนั้นถือว่า safety สำหรับลูกค้าเลยนะคะกระจกมองข้าง ตรงนี้ก็เป็นปรับและพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะคะ ลูกค้า มี cruise control ค่ะ ระบบถุงลมนิรภัยมีถึง หก ใบด้วยกัน แต่ตอนนี้นะคะ ให้เราไปชมเครื่องเสียงก่อนว่ามีอะไรบ้าง มีรองรับนะคะในส่วนของวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของหมวด ซี ดี นะคะ มี ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า ตรงนี้มีตัวแปลงไฟนะคะ มีที่ปรับอุณหภูมินะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ลูกค้า มีกล่องใส่แว่นนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีที่บังแดดนะคะ สองฝั่ง ตัวนี้นะคะจะมีตัวในส่วนของซันรูฟด้วยนะคะ นี่นะคะเราสามารถที่แบบนอนดูดาวหรือว่าชมวิวได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นซันรูฟนะ เวลาเราปิดแล้วกดปุ่มเดิมค่ะลูกค้า หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบไม่อยากจะเห็นชมวิวตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถปิดได้เหมือนกัน แอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยมันดีอย่างไร ถุงลมนิรภัยก็จะมีข้อดีที่ว่า safety ระบบป้องกันเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น ถุงลมนิรภัยเนี่ยมันจะระเบิดออกมานะคะ มันป้องกันตัวเราการกระแทกก่อนจะถึงตัวเรา คือลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ มีตรงนี้หนึ่งใบนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีตรงนี้นะคะสองใบนะคะสามนะคะเสาด้านนี้ค่ะสี่นะคะแล้วก็มีตรงเบาะนะคะ เบาะตรงนี้ค่ะห้านะคะ เบาะด้านข้างคนขับอีกใบหนึ่งมีหกใบนะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ เป็นพรมปูพื้นนะคะ สั่งตัดอย่างดีมากๆเลย แล้วก็มีในส่วนของแอร์หลังด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะที่นั่งนะคะ ในส่วนของเบาะแถวหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าลูกค้าจะร้อน เพราะมีแอร์หลังด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยก็เบาะนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีรอยนะคะ แม้แต่น้อยเลย เป็นม่านหลังไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ไอโซฟิก จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมีขอเกี่ยวนะคะ ประโยชน์สำหรับรถที่มีผู้โดยสารแบบเด็กและมีตัวที่นั่งคาร์ซีทนะคะ เราสามารถเกี่ยวกับ ขาเหล็กตรงนั้นได้ ดูในส่วนของด้านท้ายมั่งเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ส่วนด้านหลังนะคะอ่าเป็นกระจังด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะลูกค้า มีกล้องด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างมากเลยค่ะลูกค้า อันนี้เป็นอุปกรณ์แม่แรงนะคะยางอะไหล่มีนะคะ ลูกค้า แต่ตอนนี้นะคะ เราถอดเก็บไว้ก่อนนะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะเป็นกล้องนะคะสามร้อยหกสิบองศานะคะ เป็นกล้องรอบคันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ลูกค้าดูสำหรับลูกค้านะคะที่ได้รถคันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มค่านะคะ คุ้มราคามากๆเลยนะคะ ได้กล้องนะคะสามร้อยหกสิบองศา และที่สำคัญมีซันรูฟตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างเลยดีกว่าค่ะลูกค้ารองรับได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะคะ ลูกค้า อุ้ยห้องเครื่องสวยกิ๊บเลยค่ะลูกค้า มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูเนาะนี่ค่ะ ใส่กิ๊บเลยนะคะ นี่หัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเลยนะคะ หัวเลยบ่งบอกว่ารถคันนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ อันนี้เราซูมให้ดูนะคะ ตั้งแต่ด้านคานนะคะ กิ๊บต่างๆอยู่ในสภาพปกติหมดเลยนะคะ สีนะคะจะมีการเก็บบ้างเล็กน้อยนะคะ รถไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจ inspection รถให้ด้วยนะคะ inspection รถเนี่ยก็เป็นการตรวจโครงสร้างหลักๆของรถนะคะทำให้ผู้ซื้อรถมือสองนะคะมั่นใจในการซื้อรถกับทางโชว์รูมได้ว่ารถไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ สำหรับนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะนิสสันเทียน่าคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ inbox นะคะฝากเบอร์ไว้นะคะในของทางเพจนะคะ Facebook ของทางโชว์รูม RegentHome Car หรือว่าทางในส่วนของ YouTube Channel นะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดของทางโชว์รูม RegentHome Car ได้ทุกช่องทางของการสื่อสารได้เลยนะคะ เรายินดีตอบทุกคำถามนะคะ ลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าปุ้ยก็ขอจบการรีวิวนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบการรีวิวนี้ปุ้ยขอฝากและก็แนะนำนะคะสำหรับนะคะ แฟนคลับ นิสสันเทียน่าทั้งหลายที่กำลังมองหารถนิสสันเทียน่านะคะ ในราคาที่แบบไม่แรงมากนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยมีมานำเสนอแล้วนะคะ เป็นนิสสันเทียน่านะคะ สองจุดห้า เอ็กวี นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ เพียงแค่ประมาณ หมื่น บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะลูกค้า และช่วงนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่น โปรโมชั่นส่วนลด ค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะ ส่วนส่วนลดเท่าไหร่นะคะ นี่ติดตามเพจจากทางโชว์รูม Regent Home Car เลย เพราะว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ลูกค้าตามเทศกาลนะคะ อันนี้ให้ติดตามได้เลยนะคะ ปุ้ยฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube Channel ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
Higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can.